สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสะพานสายรุ้งค่ะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวน่ารู้เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของคนในครอบครัว โดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชน เพราะเราเชื่อว่าเด็กและเยาวชนคือกลไกสำคัญที่จะพาไปสู่สังคมอุดมสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงสนทนาของรายการสะพานสายรุ้งวันนี้ขอแนะนำให้รู้จักกับอาจารย์จักรศิลป์น้อยไร่ภูมิ หรืออาจารย์แมลงภู่ผู้ที่สนใจศึกษาด้านการออกแบบเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งนอกจากเขาจะสนใจเรื่องการออกแบบสถาปัตยกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมแล้ว อาจารย์แมลงภู่ยังสนใจเรื่องการออกแบบสถาปัตยกรรมเพื่อเด็กและเยาวชนอีกด้วยค่ะโดยผลงานสถาปัตยกรรมชิ้นสำคัญที่อาจารย์แมลงภู่ได้เป็นหัวหน้านำทีมอาจารย์และนักศึกษาจากศูนย์บริการวิชาการเพื่อการออกแบบอย่างยั่งยืนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ได้ร่วมกันฝากให้กับสังคมก็คือโรงเรียนสาธิตชุมชนการเรียนรู้สมเด็จย่าวิทยาลัยโพธิวิชาลัยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแม่แจ่มซึ่งเป็นต้นแบบของโรงเรียนสาธิตทางเลือกสำหรับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ชุมชนห่างไกลค่ะ ปัจจุบันอาจารย์แมลงภู่เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ควบคู่ไปกับการเป็นสถาปนิกอิสระและคอลัมนิสต์ให้กับนิตยสารและเว็บไซต์หลายแห่งรวมทั้งยังเป็นวิทยากรและอาจารย์พิเศษให้อีกหลายสถาบันค่ะและขณะนี้อาจารย์แมลงภู่ก็กำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกเพื่อเป้าหมายในอนาคตของเขาก็คือการปั้นสถาปนิกรุ่นใหม่ให้สร้างสรรค์สถาปัตยกรรมที่เหมาะสมสำหรับชาวชนบทในประเทศไทยค่ะ
คือวันนี้นึกไปถึงได้มาคุยกับคนรู้ใจ คืออาจารย์จักรศิลป์น้อยไร่ภูมิ
ครับ
ได้อ่านงานของอาจารย์ การศึกษางานของอาจารย์เนี่ยมันเป็นแนวทางที่ ผมได้ได้ศึกษามาด้วย เช่น อาจารย์อ่านงานของชูเมเกอร์ใช่ไหมเรื่อง
ครับ Small is beautiful
แต่สวยงาม Small is beautiful
ครับ เล็กนั้นงามบางคนแปลว่าเล็กนั้นงาม
อ่าเล็กแล้วงามนะฮะ ซึ่งว่าไปแล้วเนี่ยมูลที่โกมลคีมทองโดยอาจารย์สุรักษ์ศิวรักษ์เนี่ยเป็นคนนำหนังสือเล่มเล็กๆ เรื่องนี้มาให้อาจารย์รังสรรค์ธนพรพันธ์แปล
อืมครับ
ชื่อเศรษฐศาสตร์ชาวพุทธ
ครับ
ตั้งแต่นั้นก็มีคนเอางานของชูเมเกอร์ มาแปลในนามมูลที่โกมลหลายเล่มก็ดีใจ
อืมครับ
สองอาจารย์เป็นคนสนใจ เรื่องการออกแบบเกี่ยวกับเด็ก ซึ่งผมจะหาสถาปนิก
อืม
ที่จะสนใจงานออกแบบเกี่ยวกับเด็กเพราะผมทำโรงเรียนหมู่บ้านเด็ก
อืมครับ
และเป็นโรงเรียนที่จะต้องสนใจเรื่องงานสถาปนิก งานออกแบบ นะเพราะเราไม่ต้องการทำให้ เป็นโรงเรียนที่แบบอำนาจนิยมอะเป็นแท่งๆอะไรเงี้ยเข้าไปรู้สึกว่าต้องเป็นแบบทหาร
อืมครับ
เสียดายที่งานของอาจารย์วันนี้คงจะไม่มีแสดงเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนหมู่บ้านเด็กไม่เป็นไรวันหลังเราค่อยทำความรู้จักกัน
อืม อืม
ครับแล้วก็ผมก็เป็นคนสนใจว่าเอ๊ะเราจะออกแบบ เมืองเนี่ย นะหรือหมู่บ้านเนี่ยให้เหมาะกับเด็กเพราะเรามักจะลืมเด็กไปตลอดเวลาเลย
ครับ
นะฮะไอ้ สนามเด็กเล่นที่เพิ่งมามีกันเร็วๆนี้ในหมู่บ้านจัดสรรก็เพิ่งมี
อืม ใช่
สวนสาธารณะเล็กๆก็เพิ่งมีใช่ไหมเนี่ยทางสำหรับให้เด็กได้
ครับ
เล่น มีน้อยมากสนามที่ให้เด็กเล่นมีน้อยมาก วันนี้ก็ดีใจที่อาจารย์จักรศิลป์เป็นคนสนใจเรื่องนี้เรื่องงานออกแบบสำคัญต่อมนุษย์อย่างไร
ถ้าจะถามว่างานออกแบบสำคัญกับมนุษย์ยังไง คือตอนแรกต้องเข้าใจก่อนว่างานออกแบบคืออะไร คราวนี้งานออกแบบจริงๆมันก็คือผลงานที่ถูกถ่ายทอดมาจากความคิดของผู้ที่ออกแบบ เพื่อที่ให้ออกมาเป็นรูปร่างหรือรูปธรรมที่ผู้อื่นสามารถสัมผัสได้ แล้วก็ งานออกแบบเนี้ยมันจะสัมพันธ์กับการใช้ชีวิตประจำวันของเราทั้งสิ้นเลย ถ้าเราสังเกตดูงานออกแบบทุกอย่างทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยครับมันทำมาเพื่อแก้ปัญหาทั้งนั้นเลย มันมีปัญหาแล้วมันก็เลยออกแบบเพื่อแก้ปัญหา อย่างผมยกตัวอย่างอย่างสมมุติอาวุธ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าเรา ตัวเล็กๆ เราไม่มีเขี้ยวเล็บไม่มีอะไร ปัญหาก็เกิดขึ้นแล้วว่าล่าสัตว์ไม่ได้ คราวนี้จะทำยังไงให้ล่าสัตว์ได้ก็ต้องทำอาวุธขึ้นมาเพื่อที่เอาไว้ทิ่มแทงหรือเวลาสัตว์วิ่งไปไกลๆก็พุ่ง มันก็จะล่าสัตว์ได้ อันนี้ก็คือตัวอย่างว่างานออกแบบมันสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ในวงการการออกแบบนี้เราเราเชื่อว่านอกจากงานออกแบบมันจะมีมาเพื่อสนองความต้องการของมนุษย์แล้วเนี่ยอีกอีกหน้าที่หนึ่งคือมันจะต้องช่วยย้อนกลับไปโน้มนำให้มนุษย์มีพฤติกรรมดีๆด้วย อย่างเช่น
คือพูดง่ายว่า เอารูปทรงหรืองานออกแบบเนี่ยไปเปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์
ครับ ใช่ใช่เราเราเชื่อว่ามันสามารถทำอย่างนั้นได้ ยกตัวอย่างอย่างเช่น งานออกแบบบางอย่างมันสร้างขึ้นมาเพื่อสนองความต้องการของเราอย่างโทรศัพท์มือถือ คือเราต้องการคุยกับคนที่อยู่ไกลๆเราก็สร้างโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แต่พอสร้างมือถือขึ้นมาปุ๊บรุ่นใหม่สมาร์ทโฟนมันกำหนดพฤติกรรมเราว่าอย่างเช่นเราอยู่คนเดียวเราอยู่ไม่ได้แล้วเหมือนกับจะสมาธิสั้นกว่าแต่ก่อน คือเราจะต้องเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเช็ค
ตรวจดู
ใช่ หรือเราอยู่ เฉยๆเราเราเราจะถ่ายรูปเงี้ยแล้วก็กลายมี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 พฤติกรรมแบบถ่ายรูปตัวเองขึ้นมาใช่
ถ่ายตัวเองได้ไม่ต้องอาศัยคนอื่นถ่ายแล้ว
ครับหรืออย่างผมยกตัวอย่างรีโมทคอนโทรลมันทำให้คนปัจจุบันเนี้ย
ไม่ต้องลุก
มีความอดทนน้อยลงต่อสิ่งที่ไม่ชอบ
ไม่ต้องลุกเลย
ใช่
อืม
มันทำให้เรามีความอดทนกับสิ่งอื่นน้อยด้วยเนี่ยก็เป็นตัวอย่างว่าสิ่งออกสิ่งที่เราออกแบบมันมีผล ในการออกแบบตัวเราด้วย
ถ้าพูดอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์ คือสถาปนิกก็กำหนดพฤติกรรมมนุษย์
ครับ
พฤติกรรมมนุษย์ก็ไปกำหนดสถาปนิก
ใช่ครับ
ว่าให้ออกแบบยังไงให้สอดคล้องกับตัวตรงนี้มันจะจัดสมดุลกันยังไง
ใช่ ต้องว่ากันเป็นงานๆไปอย่างสมมุติว่างานออกแบบเพื่อเด็กเนี่ยครับอย่างแรกเลยเราก็ต้องเข้าใจความต้องการของเด็กก่อนว่าเด็กต้องการอะไรส่วนใหญ่สถาปนิกเนี่ยจะคิดในมุมมองของตัวเองซึ่งจริงๆสถาปนิกก็คนนะครับคือเหมือนกับว่าก็เป็นคนคนเดียวหรือคนทีมหนึ่งคือคิดได้ไม่รอบด้านพอหรอกก็ต้องมีการ รับฟังคนที่ คนที่ใช้งานจริงแล้วก็เอามาเอามาเอามาประยุกต์ใช้เอามาพัฒนาเพื่อที่ออกแบบแล้วให้ ได้ประโยชน์กับคนใช้งานมากที่สุดจริงๆแล้วงานเพื่อเด็กถ้าจะให้ให้ถามว่า ควรจะเป็นยังไงบ้างงานออกแบบเพื่อเด็กคือผมก็อยากจะให้มองเหมือนกับว่าปัจจุบันเนี้ย เรื่องเรื่องออกแบบเพื่อเด็กอาจจะยังมีมีน้อยหน่อยแต่เรื่องเรื่องบางอย่างที่เขาทำเพื่อเด็กมีมาเยอะแล้วอย่างเช่น สื่อเพื่อเด็กอย่างเงี้ยครับมันมีคำถามนี้มาตั้งนานแล้วหรือหรือสถาบันเอ่อการศึกษาเพื่อเด็กควรจะเป็นยังไงผมว่างานออกแบบเพื่อเด็กมันก็ตอบคำถามในลักษณะเดียวกันอย่างเช่นสื่อเพื่อเด็กก็คือเป็นสื่อที่เด็กสามารถเข้าถึงได้ง่ายมีความได้รับความรู้แล้วก็มีความสนุกสนานไปด้วยใช่ไหมครับหรือการศึกษาแบบที่เหมาะสมกับเด็กก็เหมือนกันคือถ้าจะให้ความรู้อย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องให้ความสนุกสนานไปด้วยในตัวผมว่าสถาปัตยกรรมเพื่อเด็กมันก็ตอบคำถามหรืองานออกแบบเพื่อเด็กมันก็ตอบคำถามในลักษณะเดียวกันโดยคอนเซปต์เหมือนกันเลยคืออย่างแรกก็คือต้องมีประโยชน์ สามารถใช้งานได้โดยโดยที่ไม่มีปัญหาอย่างที่สองก็คือสนองพฤติกรรมของเด็กในแต่ละช่วงวัยได้อย่างดีอย่างที่สามก็คือ ช่วยสร้างพัฒนาการ ให้เด็กและอย่างสุดท้ายเลยที่สำคัญที่สุดก็คือต้องช่วยมีส่วนในการช่วยโน้มน้าวหรือโน้มนำให้เด็กมีพฤติกรรมที่ดีๆออกสู่สังคมด้วยเพราะฉะนั้นแล้วงานออกแบบ ที่ดีก็จะเป็นการออกเหมือนกับเราออกแบบเด็กไปด้วย
งานออกแบบที่ดีก็คือการออกแบบเด็กไปด้วย เป็นอย่างไรนั้น เราลองมาดูตัวอย่างงานออกแบบโรงเรียนจาก สาม ประเทศนี้กันค่ะว่า เขาออกแบบโรงเรียนอย่างไร ให้สามารถกล่อมเกลาและส่งเสริมพัฒนาการเด็กๆได้ โดยโรงเรียนแรกเป็นโรงเรียนอนุบาลที่ประเทศญี่ปุ่น ชื่อฟูจิคินเดอร์การ์เทน ซึ่งจุดเด่นของโรงเรียนนี้อยู่ที่อาคารกระจก ที่ดูจะเหมือนเครื่องเล่นของเด็กๆเสียมากกว่าค่ะ อาคารนี้สร้างล้อมต้นไม้ใหญ่ไว้ เพื่อให้เด็กๆได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ แล้วก็ยังเป็นการให้เด็กได้เรียนรู้การอนุรักษ์ธรรมชาติทางอ้อมอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญสถาปนิกของโรงเรียนอนุบาลฟูจิคินเดอร์การ์เทนยังออกแบบโดยใส่ใจทั้งความปลอดภัยและความสนุกสนานของเด็กไปพร้อมกัน ด้วยการออกแบบพื้นที่ที่หลากหลาย เพื่อให้เด็กได้เล่นสนุกอย่างเต็มที่ ส่วนผนังอาคารก็ออกแบบโดยใช้กระจก เพื่อให้คนภายนอกสามารถมองเห็นได้ค่ะว่าเด็กๆกำลังทำอะไรอยู่ และรอบๆอาคารก็ล้อมรั้วที่ไม่สูงและไม่ต่ำจนเกินไป เพื่อไม่ให้เด็กตกลงไปข้างนอก แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ทำให้เด็กรู้สึกว่าอึดอัดเหมือนโดนขังค่ะ ส่วนพื้นอาคาร สถาปนิกก็ไม่มองข้าม เขาเลือกใช้วัสดุยางสังเคราะห์ เพื่อป้องกันเด็กที่หกล้มไม่ให้บาดเจ็บอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่โรงเรียนที่สอง ข้ามจากญี่ปุ่นมายังประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่ไกลจากบ้านเราอย่างอินโดนีเซียกันบ้าง ที่นี่เขามีโรงเรียนแห่งหนึ่งในบาหลีที่ชื่อว่า Green School ซึ่งเป็นโรงเรียนที่สร้างจากแนวคิดของการอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติค่ะ รูปร่างอาคารของ Green School ก็ถูกออกแบบตกแต่งอย่างเรียบง่าย และดูคล้ายอาคารพื้นถิ่นของไทยที่สร้างขึ้นโดยคำนึงถึงเรื่องสภาพอากาศเป็นหลักค่ะ โครงสร้างอาคารทั้งหมดของ Green School สร้างโดยใช้วัสดุท้องถิ่นอย่างไม้ไผ่ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าไม้ไผ่จะมีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกับเหล็กมาก แถมยังเบาและยืดหยุ่นกว่าอีกด้วยค่ะ และด้วยความแข็งแรงยืดหยุ่นได้ของไม้ไผ่ มันจึงถูกนำมาดัดแปลงสร้างเป็นพื้นที่กิจกรรมสำหรับเด็ก ด้วยการออกแบบหลังคาทรงโค้ง ที่สามารถครอบคลุมพื้นที่กว้างได้หมด เด็กๆจึงสามารถเข้ามาทำกิจกรรมได้สบาย ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพอากาศแบบไหนค่ะ ส่วนโรงเรียนสุดท้ายอยู่ในประเทศเวียดนาม มีชื่อว่า Farming Kindergarten โรงเรียนนี้ถูกออกแบบให้เป็นรูปทรงโค้ง และแวดล้อมด้วยธรรมชาติ ซึ่งจุดเด่นก็คือหลังคาหญ้าสีเขียว ที่นอกจากจะช่วยให้ตัวอาคารเย็น เพราะดินที่ช่วยดูดซับความร้อนแล้วนั้น ยังใช้เป็นสถานที่ให้เด็กๆเรียนรู้เรื่องการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และการพึ่งพาตนเองจากการเพาะปลูกอีกด้วยค่ะ ซึ่งพืชผลที่เป็นผลงานของเหล่าเด็กๆบนพื้นที่ทั้งหมดนี้ สถาปนิกเขาก็คำนวณมาแล้วค่ะว่า สามารถนำไปเลี้ยงนักเรียนทั้งโรงเรียนได้ประมาณ ห้าร้อย คนเลยค่ะ เอาละค่ะ ยกตัวอย่างมาพอหอมปากหอมคอแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังตัวอย่างงานออกแบบสนุกๆ จากอาจารย์แมลงภู่กันต่อดีกว่าค่ะ
อันนี้เป็นห้องสมุดอีกที่หนึ่งของของนี้ของเมืองจีน
อันนี้ใช้ไม้หมดเลยนะ
ใช่ครับใช้ไม้หมดเลยเพราะว่าเขาออกแบบในในธรรมชาติ แล้วก็ถ้าไม้กลมกลืนจะเห็นได้ว่ามีมุมต่างๆ ให้ให้ให้ใช้งานได้หลากหลาย บันไดนะที่จะเดินลงอย่างเดียวก็ทำเป็นขั้นให้นั่งได้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้เป็นที่ที่เขาอยู่ คือมันถูกบังคับด้วยด้วยว่ามันอยู่อยู่ติดกับธรรมชาติ คือเพราะฉะนั้นถ้าจะไปทำอะไรที่มันแปลกปลอม เป็นอาคารปูนกระจกอย่างเงี้ยมันก็จะก็จะไม่เข้ากับที่ที่ท้องที่เขาก็เลยแก้ปัญหาว่าเอาไม้จะเห็นมีไม้อะครับ
อืมอันนี้ไม้มาก
เอามา ใช่เอามาใช้แล้วก็ประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งคือไอ้ไม้ที่แปะอยู่ข้างๆเนี่ยครับมันจะช่วยกรองแสงด้วย มันทำให้
อืม
มีแสงสว่างพอที่จะอ่านหนังสือได้แต่ในขณะเดียวกันมันจะไม่จ้าไปทำให้ข้างในร้อน แล้วก็แต่ละมุมเนี้ยเด็กแต่ละคนก็ใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยตามตามที่ตัวเองต้องการใครอยากจะเล่นก็มีมุมให้มีให้เล่นอยากอ่านหนังสืออย่างเดียวก็มีมุมให้อ่าน
ครับ
นี่จะเห็นได้ว่าแสงมันก็เข้ามาในระดับที่พอดี ไม่ไม่ร้อนไปไม่ไม่ไม่น้อยไป
แล้วรู้สึกว่ามีกิ่งไม้มาประดับอยู่ข้างฝานะฮะ
ครับใช่
แล้วก็มีแสงรอดลงมา
ใช่อันนี้เป็นภาพในมุมกว้างนะครับจะเห็นเวลาใช้งานจริง คราวนี้ก็แต่ละคนชอบสงบสงบก็อยู่ตรงนี้เข้าไปข้างในนี้มีให้ให้ใช้งานได้อีก โดยที่ไม่ต้องเป็นคนมาห้ามว่าเออทุกคนจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นนะ เหมือนห้องสมุดตามอัธยาศัยให้ผมให้ผมให้ผมนิยามเหมือนกับตามอัธยาศัยอยากทำอะไรก็ทำ
<laughs> อ่าฮะ หรือให้เหมาะกับนิสัยของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
ครับใช่ ใช่
เมื่อเข้าไปห้องสมุดแล้วก็ไปแปะตรงไหนก็ได้นะ
ครับใช่
ไปนั่งแปะอยู่ตรงไหนก็ได้ครับเชิญฮะ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยก็อยากจะเข้านะครับถ้าพูดถึงว่าเออถ้ามันมีอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะไม่ได้อยากอ่านหนังสือแต่อยากเข้าไปนั่งคุยนั่งเล่นมันก็ได้ความรู้ไปด้วยในตัว
มันมันมันเป็นอาคารจินตนาการที่อาจารย์ว่าไงพอเข้าไปถึงไม่อ่านหนังสือเนี่ยมันก็สามารถใช้จินตนาการไปกับโครงสร้างภายในของอาคารได้
อืมครับ อืม อืมครับ
แค่ไปนั่งดู โครงสร้างเหม่อลอยก็เกิดจินตนาการแล้วใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ ครับ
ครับมันตรงกับที่อาจารย์พูด
เพราะอย่าง อย่างพูดถึงการศึกษาระบบเก่าเหมือนกันเราเราจะคิดว่าการได้ความรู้ต้องได้จากการเรียนหรือการอ่านหนังสือเท่านั้น
จำท่อง
ใช่ แต่ในขณะเดียวกันมันความรู้มันได้มาจากทุกที่คุยกับเพื่อนก็ได้ความรู้ นั่งเหม่อจินตนาการมองนู่นมองนี่ก็ได้ความรู้ไปด้วยเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้ก็คือต้องค่อยพัฒนา
ครับ
อันนี้อีกที่เป็นอันนี้ค่อนข้างจะ active และอันนี้เป็นสนามเด็กเล่นอันนี้ที่ซานติเอโกที่ชิลีคือจะเห็นได้ว่าประเทศเขาก็ไม่ได้รวยกว่าเราเลยเผลอๆจะจะจะจนกว่าด้วยแต่ว่าเขาก็มีการออกแบบ
มีสนามเด็กเล่น
ที่ดีสำหรับเด็กได้อันนี้ปัญหาอะไรมันคืออันเนี้ย
คือพูดง่ายว่าถ้าประเด็นของอาจารย์ ไม่ไม่ใช่เรื่องจนหรือรวย
ใช่ครับ
มันเรื่องมีความคิดและนึกถึงเด็กแค่ไหน
ใช่ ครับใช่
นึกถึงจินตนาการแค่ไหน
ใช่ก็คือใช้ ใช้งบใช้เงินเท่าที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วมันใช้วิธีการการออกแบบเนี่ยก็คือคำตอบของทุกอย่างมีเงินน้อยทำยังไงให้ให้ใช้งานได้ดีก็อยู่ที่การออกแบบทั้งนั้นเลย อันนี้ก็คือตัวอย่างว่า ปัญหาของเขาตอนแรกมันสวนมันอยู่ติดถนนเขาก็ต้องการทำให้เด็กเล่นได้โดยปลอดภัย คราวนี้ก็ต้องมีรั้ว ก็ใกล้เคียงกับงานญี่ปุ่นแต่ทีนี้รั้วของเขาเนี่ย คือถ้าทำรั้วมาใหญ่เกินมันก็จะดูเทอะทะเขาก็เลยดีไซน์ว่าโอเคงั้นทำรั้วเนี่ยให้มันเป็นแนวของเครื่องเล่นไปเลยมันก็จะกลายเป็นว่าเด็กก็จะไม่รู้ตัวว่าเนี่ยคือรั้วคือเขาโดนขังอยู่นะเขาก็นึกว่าโอเคนี่คือที่ที่เขาสนุก
อืม แต่รู้สึกว่าไม่ได้โดนขัง
ใช่ครับแล้วมันก็ทำให้ปลอดภัยด้วยคือเด็กเล่นเนี่ยโอกาสที่จะตกมาก็มีน้อย
ครับ
มันก็ได้ประโยชน์ไปด้วยในตัวนี่จะเห็นได้ว่าเนี่ยเขาก็วิ่งเล่นได้เต็มที่เลยในขณะเดียวกันเขาก็จะไม่ไม่ตก ไม่ไม่ทำให้เกิดความอันนี้ก็จะเป็นมุมหนึ่งในส่วนนั้นนะครับก็คือเป็นมุมที่เป็นเครื่องเล่นก็เขาก็จะใช้คือพื้นสังเคราะห์อาจจะมีไม่ไม่อาจจะมีอาจจะอาจจะต้องใช้ทุนเยอะแล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับสภาพอากาศแบบร้อนก็เลยใช้ทรายคือเด็กล้มก็จะไม่เป็นไร
ครับ ครับ อืม ครับ
อาจจะไม่บาดเจ็บแล้วก็เป็นที่ที่แบบผู้ปกครองสามารถมองเห็นได้ได้จากทุกที่ก็อยู่ในสายตาของผู้ปกครองตลอด หรือ มันเป็นงานอยู่เชิงเขาเขาก็ใช้ ใช้ความลาดเอียงเชิงเขาให้ได้เปรียบ
อืม
ให้ให้เป็นประโยชน์ก็ทำเป็นไม้กระดานลื่นซะเลย
เอาความเอียงมาเป็นส่วนหนึ่งของการของออกแบบ
ใช่ แล้วก็คือ ก็ได้ความสนุกสนานไปด้วยได้ปีนป่ายได้อะไรพวกนี้ครับจะเห็นได้ว่าก็มีเป็นน้ำพุเป็น
ครับ
ประติมากรรมก็กระตุ้นจินตนาการอย่างที่ที่ผมบอกไปคือเห็นแล้วจะเกิดความสนุกสนานอยากจะเล่นอยากจะใช้จินตนาการของตัวเอง
ธรรมชาติเป็นสิ่งที่ใช้กล่อมเกลาและพัฒนาเด็กได้ดีฉันใด งานออกแบบเพื่อเด็กก็คงต้องออกแบบอย่างเคารพธรรมชาติฉันนั้นค่ะ ช่วงหน้าเรายังอยู่กับอาจารย์แมลงภู่และแนวคิดการออกแบบสถาปัตยกรรมเพื่อเด็กที่ทั้งสนุกและสร้างสรรค์ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ